มาเตะปะดังเข้าในแก่นตา มาสับปะลีปะแลดปะแลนมาทำ
บ่ายแก่ๆของวันพุธที่แดดร่มลมตกถนนสายรองที่เชื่อมระหว่างอำเภอเต็มไปด้วยรถยนต์ที่ใช้ความเร็วปานกลางนายณัฐธรกำลังขับรถมอเตอร์ไซค์คู่ใจมุ่งหน้ากลับบ้านหลังเลิกงานมาทั้งวันและพยายามรักษาระยะห่างจากรถคันหน้าตามกฎจราจรความเร็วของเขานั้นอยู่ในเกณฑ์ที่กฎหมายกำหนดและเป็นความเร็วที่เขาควบคุมรถได้โดยสมบูรณ์ ในขณะเดียวกันที่ริมถนนถัดไปไม่ไกลนักนายเทพพิทักษ์กำลังยืนรอข้ามถนนเขาเพิ่งเดินออกมาจากร้านกาแฟเล็กๆตรงหัวมุมถนนวันนั้นเขามีธุระหลายอย่างที่ต้องจัดการและดูเหมือนว่า เขาจะรีบร้อนเกินกว่าจะรอให้รถยนต์เบาบางลงเสียก่อน เมื่อรถของนายณัฐธรเคลื่อนเข้ามาใกล้นายเทพพิทักษ์ก็ตัดสินใจก้าวออกจากขอบทางเท้าอย่างกระทันหันโดยไม่ได้เหลียวมองซ้ายขวาอย่างถี่ถ้วนตามที่ควรจะเป็นเขาพุ่งตัวตัดหน้ารถในระยะกระชั้นชิดจนแทบจะเรียกได้ว่าอยู่ตรงหน้ากระจังรถของนายณัฐธรทันที
ในกรณีนี้ใครจะเรียกร้องค่าเสียหายอะไรบ้างครับ
มาตราที่เกี่ยวข้อง มาตรา 8 คำว่าเหตุสุดวิสัย หมายความว่า เหตุใดอันจะเกิดขึ้นก็ดี จะให้ผลพิบัติ เป็นเหตุที่ไม่อาจป้องกันได้แม้กระทั่งบุคคลผู้ต้องประสบหรือใกล้จะต้องประสบเหตุนั้น จะได้จัดการระมัดระวังตามสมควรอันพึงคาดหมายได้จากบุคคลในฐานะในภาวะเช่นนั้น
มาตรา 437 บุคคลใดครอบครองหรือควบคุมยานพาหนะอย่างใดๆ อันเดินด้วยกำลังเครื่องจักรกล บุคคลนั้นต้องรับผิดชอบเพื่อการเสียหายอันเกิดแต่ยานพาหนะนั้น เว้นแต่จะพิสูจน์ได้ว่าการเสียหายนั้นเกิดแต่เหตุสุดวิสัย หรือเกิดเพราะความผิดของผู้ต้องเสียหายนั้นเอง
มาตรา 420 ผู้ใดจงใจหรือประมาทเลินเล่อทำต่อบุคคลอื่นโดยผิดกฎหมาย ให้เขาเสียหายแก่ชีวิตก็ดี แก่ร่างกายก็ดี อนามัยก็ดี เสรีภาพก็ดี ทรัพย์สินหรือสิทธิอย่างหนึ่งอย่างใดก็ดี ท่านว่าผู้นั้นละเมิดจำต้องใช้ค่าสินไหมทดแทนเพื่อการนั้น ฎีกาที่เกี่ยวข้อง 2015/2520 ผู้ตายวิ่งตัดหน้ารถยนต์ที่จำเลยขับในระยะกระชั้นชิด เป็นความประมาทของผู้ตายเอง จำเลยไม่อาจห้ามล้อหยุดได้ สุดวิสัยที่จะป้องกัน ไม่ใช่เกิดจากความประมาทของจำเลย
One is the loneliest number that you'll ever do. Two can be as bad as one. It's the loneliest number since the number one. One is the loneliest number that you'll ever do. Two.